สวัสดีครับ Just to Play Game ครับผมวันนี้มากับเกม Demo ที่น่าสนใจมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่คือ Lost in Random ภาค The Eternal Die ครับผมเป็นภาคใหม่ล่าสุดที่จะออกภายในปี 2025 นี้นะครับสำหรับคนที่เคยเล่น Lost in Random ภาคก่อนหน้านะครับ ก็จะ มีความคุ้นเคยนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอเป็นภาคนี้นะครับสำหรับภาค The Eternal Die มีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างพอสมควรนะครับ คือกับจากหน้ามือก็เป็นหลังมือนะครับ ก็คือมันมีความเป็น roguelite ที่เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวการเก็บพลังการ เขาเรียกไงเป็น skill พวกนี้ก็คือใช้ในรูปแบบของตัว สีของลูกเต๋าครับผมนะ ไม่ได้ใช้ในส่วนของตัว เกี่ยวกับตัวเลขอะไรมากมายนะครับ ใช้สีของลูกเต๋าเป็นการระบุ skill นะครับ ประมาณนั้นคือเราต้องทำการเรียงให้ถูกด้วย เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งในตัวเกมละกัน แล้วก็ในส่วนของอีกอย่างหนึ่งลูกเต๋าที่เราแบกไปก็คือเป็นอาวุธ นะ <laughs> เป็นมากกว่านั้นไหมก็เป็นได้แค่อาวุธจริงๆครับนะตอนนี้ก็คือสิ่งที่เราทำก็คือต้องอัปเกรดนะครับในส่วนของตัวพลังของเรานะที่จะใช้ในการต่อสู้นะครับ สำหรับ Lost in Random ภาค The Eternal Die นี้นะครับก็ support นะครับไทยด้วยนะทั้งซับแล้วก็ในส่วนของตัวทั้ง เขาเรียกไง ภาษาไทยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลย ไปดูกัน สำหรับ Lost in Random นะครับก็แนะนำว่าเนื่องจากมันเป็น พอ มาครับเริ่มต้นนะครับในส่วนของตัว Lost in Random ภาคนะครับล่าสุดนะ ก็คือ เราจะมีในส่วนของตัว แนะนำตัวนี้ครับมันจะเป็นในเรื่องของการ เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดเสื้อผ้าหน้าผมของเรานั่นเองครับนะเราสามารถเปลี่ยนหน้ากากได้นะ
This nightmare is your stage, love.
ตามใจที่เราชอบเลย ในส่วนของตัวอาวุธนะครับ เราสามารถที่จะ มา อัปเกรด Enchant หรือว่ายังไงก็ได้นะครับพูดง่ายคือการอัปเกรดอาวุธของเรามันจะอยู่ทางด้านฝั่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธดาบปกติของเรา อาวุธที่มีในส่วนของตัวเป็นพายุไฟ และก็ในส่วนของตัวเพิ่มพลังนะครับ เราสามารถที่จะเลือกใช้อาวุธของเราได้ โดยที่เราจะต้องอัปเกรดให้เต็มโดยใช้ในส่วนของตัวนี้ครับ ไอ้สีแดงๆนี่แหละครับนะ มา
Good times, good times!
วิธีเช็คดูนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยในส่วน enhancement เราใส่อะไรเอาไว้นะครับ ในส่วนของ blessing ถ้าเราเข้าไปดูก็จะเห็นว่า
Feeling stronger, Queen?
เราสามารถที่จะอัพในเรื่องของตัวพลัง เรื่องของการ damage การต่อสู้กับศัตรูนะ แล้วก็อื่นๆนะครับ เรื่องของ energy charge ได้ ถ้าเรากด Y เองเราสามารถที่จะสลับได้ด้วยนะครับ ก็คืออย่างน้อยก็คือมีอยู่ประมาณ6อย่างให้เราได้เลือกนะ โดยที่เราต้องเลือกว่ามันจะ match กันหรือเปล่า สำหรับตัวนี้มันบอกว่า not enough currency นะครับ not level purchase นะ ไม่มั่นใจคือมันจำเป็นต้องใช้ตัวผลึกที่เป็นสีทอง ผลึกสีทองแบบนี้มันอาจจะอยู่ที่ตัวเต็มนะ ประมาณนั้นครับ
You'll be back soon.
มาไปดูกันพอเราพุ่งเข้าไปในดันเจียน สิ่งที่เจอครั้งแรกเราลงมา จะเป็น
Natalia and I grew up here. This was our home.
พื้นที่ ที่เราสามารถจะหยิบนะครับ เป็นการ์ดเวทของเราได้นะครับ เนี่ยตัวนี้อ่ะ
A new card up my sleeve.
แล้วเรามา ทดสอบดูนะครับ ว่ามันพลังมันรุนแรงขนาดไหน ประมาณนี้นะ ซึ่งเอาไว้ใช้กับศัตรูนั่นเองครับมาเดี๋ยวเราลองไปลองสู้ดู ศัตรูมาละศัตรูก็จะมี character นะครับ การโจมตีที่ไม่เหมือนกัน มาลูกเต๋าก็เป็นอาวุธนี่แหละนะมันก็จะเริ่มนะนัวเต็มที่โดนเหมือนกันนึกว่าจะไม่โดนเรียบร้อยครับ เรามาเปิดในส่วนของตัวนี่กันเดี๋ยวหีบนะครับ ดูซิว่า มันจะมีอะไรให้เรานะ สีจะมีอยู่ประมาณ 5 สีนะครับ ดูตาม legend เนี่ยรายละเอียดมันจะบอกว่า แต่ละอย่างคืออะไร เช่นพิษ ไฟ สายฟ้า อะไรพวกนี้ครับ นี่คือ skill ที่เราจะสามารถใช้ได้นะครับ skill บางอย่างมันก็จะเป็น skill ที่ เขาเรียกไง มันเป็น passive ติดกับเรามานะ แต่ว่าโอกาสใช้มันก็จะมีเป็นระยะระยะนะครับ มันเป็นเปอร์เซ็นต์ บางอย่างก็จะเป็น skill ที่เป็นแบบเพิ่ม damage ไปแล้วเพิ่มเป็น เงื่อนไขนะครับ ในเรื่องของ damage จะสูงขึ้นถ้าพลังมันมากขึ้นหรือน้อยลงประมาณนี้อ่ะมาเลือกกันดีกว่า ตัวนี้ครับ Frosty Syringe นะ ตัวนี้ก็จะชาร์จอาวุธเรานะครับทำให้ติดในเรื่องของตัว shield ตัวนี้ถ้าสมมุติว่าพลังเรานะครับ มัน สูงกว่า 50% damage คือมันจะ ได้อีก 30 ดิวได้เพิ่มใช่ไหม30 ตัวนี้ชาร์จครับ ชาร์จทำยังไงก็คือกดโจมตีค้างนะครับ แล้วก็ฟาดเข้าไปนั่นเอง อ่ะเบื้องต้นขอเอาตัวนี้ก่อนแล้วกัน สังเกตครับ สีมันจะมีอยู่บางบล็อกมันจะมี 2 สีใช่ไหมเช่นม่วงกับแดง ม่วงแดง ส่วนบล็อกแบบนี้ครับ มันจะมีอยู่ประมาณกี่สี4สี หรือว่ากี่สีวะ1 2 3มีอยู่ 3 สีบล็อกหนึ่งมากสุดประมาณ 3 สีครับ มันคงไปถึง 5 สีไม่ได้นะ ก็คือมันทำให้เราง่ายละในการวางบล็อก ประมาณนี้ ส่วนบล็อกในการวางนะครับ ก็คือต้องเป็นแนวระนาบเดียวกัน แนวตรงนะครับ แนวเฉียงไม่ได้นะ แนวกระจัดกระจายไม่ได้ การที่จะทำให้มัน สามารถใช้ skill พลังได้คือต้องเป็นแนวเดียวกันทั้งหมดนะครับ มา เดี๋ยวจะไปวางให้ดู ตรงนี้เคลียร์แล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อ มา บางตัวมันก็ค่อนข้างแสบเหมือนกัน มัน เน้นโจมตีเราค่อนข้าง รวดเร็ว
Uma's magic is in this.
มันพุ่ง เป้ามาที่เรา อย่างตัวลูกจ๊อกเมื่อกี้ครับนะ ก็ถือว่าแสบพอสมควร อ่ะเรียบร้อยสักที ได้มาแล้วครับ นะตัวนี้นะครับ ตัวกลางนะเรามีอยู่3สีอยู่แล้วตอนนี้เราสามารถเลือกสีเดียวก็ได้ที่อยู่ในสี ในบล็อกเดียวกันนะครับ เราก็มาเลือกซิว่าอยากจะ ใช้ตัวไหนนะ เรามีสีน้ำเงิน กับสี เอาน้ำเงินแล้วกัน น้ำเงิน สมมติเราอยากจะต่อน้ำเงินนะครับแถวกลางก็ต้องแถวเดียวกัน นะ ถ้าเอามาไว้แนวนี้ก็ต้องแนวเดียวกันเนาะประมาณนี้ เนื่องจากตอนนี้มันยังไม่มีพลังอะไรเรายังบอแบอยู่ ดังนั้นต้องสะสมให้ครบก่อนครับ
Challenge accepted.
โอ้ยังโดนนะ
Moving on.
ส่วนตัวนี้จะเป็นพลังครับ ก็ให้แค่ประมาณ20เห็นว่าพลังเต็มสูงสุดเรา100ได้นี่เนื่องจากการอัปเกรดนะครับล้วนๆเลยนะ ส่วนตัวนี้ครับ เป็น ปิปดัสนะครับตัวนี้ก็คือเอาไว้ใช้กับ กบตัวนั้นนั่นเองเอาไว้สำหรับอัปเกรด ประมาณนั้น ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนไพ่ของเราได้นะครับเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูนะสมมติ เราดั้งเดิมเรามีอย่างนี้อยู่ เนี่ยอย่างเงี้ยยิง เป็นพลังสีม่วงนะถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้มาใช้มันก็จะเป็นพลังลูกเต๋า ปุ๊บอย่างนี้ครับกิ้งไป กระเด้งไหมอาจจะไม่กระเด้งแล้วแต่ความชอบครับนะ จะชอบแบบดั้งเดิมมากกว่า ขึ้นแล้วแก่ขึ้นที่ขึ้นแล้วแต่เราเลยครับว่านะว่าจะไหวแบบไหน ในส่วนตัวนี้มี เป็น fast travel ให้ด้วยนะครับ บางตัวก็แสบเหลือเกิน ตัวพ่อมดเลยครับแสบ มันจะมีตัวแสบๆอยู่ประมาณ2สี สีธรรมดาไม่เท่าไหร่ สีที่เป็นผ้าคลุมสีน้ำเงินกับผ้าคลุมสีแดงนะครับจะเป็นตัวแสบๆตัวนี้เราทำอะไรได้ไหมนอกจากเพิ่มพลังดีกว่า เงินก็ไปซื้อของได้เพิ่มเติม เพิ่มพลังก็ได้นะ เลือกเอา โอ้โห แบบนี้จะลำบากนิดหน่อยเพราะมันสปอนลูก น้องออกมาเรื่อยๆ ต้องไวนิดนึง ตาย รู้สึกว่าดันเจียนที่สปอนลูกน้องออกมาเป็นแบบนี้ เพิ่งเห็นนะ มาอันนี้ ครบ3ตัวละ เนื่องจากว่า2บล็อกที่เรามีนะครับมันเป็นแบบผสมหลายๆสีนะแต่ว่าพอเจอบล็อกที่เป็นสีหลักๆแบบนี้เราจะทำยังไงนี่ครับนี่คือวิธีครับนะเราก็เอาสีแบบนี้มาวางเนี่ยมีสีน้ำเงิน3ตัวครับพอวางเสร็จปั๊บ มันก็จะกลายเป็นขว้างลูกเต๋านะครับนะเพิ่มอีก 50% เข้าใจว่าน่าจะเป็น ระยะหรือว่า damage น่าจะเป็น damage มากกว่า ตัวนี้ได้อะไรเอ่ยนะ ถ้าเราอยากรู้สามารถดูได้ครับนะมันจะมาบอกรายละเอียดให้เรานะครับตรงนี้ในเรื่องของตัว อะไรเนี่ย wardrobe นะ มันไม่ได้ drop P ใช่ไหมมัน drop B ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไร ส่วนตัวนี้ถ้าเราจะเอาเราจะเสียพลังไปอีก15ก็ต้องดูว่ากว่าจะเปิดได้มันจะคุ้มหรือเปล่ามาลองดูนะครับ เสียไปอีก15ครับ นะ ถามว่าจะเอาไหม เปิดมาแล้วก็ต้องเอาครับนะ ตัวนี้นะครับมันจะให้เราแดดแล้วก็มีสายฟ้าด้วยถ้าเอาตัวสีน้ำเงินเนี่ยคงไม่ต้องแล้วล่ะ มันไม่มีสีน้ำเงินให้อีกยาวๆอันนี้รู้สึกว่า จะเอาแถวไหนดี แถวตามขวางแล้วกันครับนะ นี่จะเอาตัวนี้ มันจะติดวีคครับทำให้ศัตรูมันอ่อนแอลง ตัวนี้มันก็คือได้สองสีมันก็จะได้เปรียบ แต่ถ้าสีเดียวหลักๆเนี่ยต้องมานั่งคิดนะว่า ลุ้นไหม เอาสองสีมั่งแล้วกันสองสี อย่างเงี้ยอย่างน้อยนี่สีม่วงได้แถวนี้ ตรงนี้เป็นสีน้ำเงินได้ นะ พลังหายไปครับ ถามว่าการสู้บอสจะมาถึงตรงขั้นด่านบอสนะครับ มันค่อนข้างยากเลยนะ เพราะว่า พลังมันค่อนข้างจำกัดให้เราอย่าง มากๆเลยนะ อันนี้เพิ่มสายฟ้านะครับ เป็นแบบแรละนี่ box group การเคลื่องลูกเต๋าของเราแต่ละครั้งนะครับมันจะทำให้ติดเอฟเฟกต์นั่นแหละนะ มันก็คือจะเป็นผลของ skill ตัวนี้เป็น skill ที่เป็น passive ที่ติดบล็อกเรามา ทั้ง active ทั้ง passive บางตัวก็เป็น active บางตัวก็เป็น passive นะครับต้องลองดูนะ คือ แล้วแต่ถนัดครับ อันนี้น่าสนใจ ถ้าเอาสีม่วงต้องเลือกนะครับ เนี่ยสมมติอย่างนี้นะ ได้ละ นะ ไปลุยต่อ
Don't be afraid.
การช่วยลูกเต๋านะครับมันก็จะทำให้เราได้บวก บางอย่างขึ้นมาด้วย
On your pips, Fortune. This one is harder.
เอ้าโดน แซ่บจริง เดี๋ยวต้องรอมันวาร์ปมาก่อน ไม่โดนด้วย โอ้ เรียบร้อยครับแต่พลังเราหายไปค่อนข้างเยอะ คุ้มบ้างไม่คุ้มบ้าง นะ ตัวนี้จะทำยังไงดีเอ่ย เราจะต้องวางแผนดีๆครับนะในการที่จะ วางลูกเต๋า เอาที่มันค่อนข้าง คุ้มแล้วกัน ได้หลายสีด้วยก็ดี เพิ่ม critical chance ครับ ถ้ามาแนวนี้ก็ได้อยู่แนวกลางตัวนี้สีเหลืองได้กับสีน้ำเงินได้ สีแดงไม่น่าจะได้ละ อดนะ อย่างน้อยส่งสีมาละ
The bargain of a lifetime.
อันนี้ขายของครับ ถ้าคิดว่ามีเราสามารถมาซื้อได้ตลอดนะ ถ้าคิดว่าเราสามารถซื้อพลังนู่นนี่นั่นได้ก็ซื้อนะครับ หรือไม่ก็วิ่งไปหาของก่อน วิ่งไปเก็บก่อน มีบอสแล้วครับ นะ ลองวิ่งไปให้ครบก่อน เอาให้คุ้มก่อนครับ เอ้าผิดด้าน โชคดีลูกเต๋าเรามันเป็นลูกเต๋าพิษอยู่ ทั้งพิษทั้งสายฟ้า ผสมปนเปไปทั่ว ส่วนใหญ่มันมักจะได้ผลกับตัวเล็กๆครับผมนะ ตัวใหญ่ๆมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ อันนี้ 75 ถ้าซื้อพลังมันก็จะทำให้เราพลังเราสูงขึ้น ตัวนี้จะได้พลังอีก 30% 30% นี้มันจะสูงกว่าการซื้อใช่ไหม มา
I'm healing.
สูงกว่าการซื้อครับนะ ซื้ออาจจะได้น้อยกว่า
Let's battle in a row, shall we?
ตัวนี้ถ้าทอยลูกเต๋าได้เนี่ยได้1นะครับ มันจะได้รางวัลใหญ่
Fate favors the bold. Roll higher.
มา ลุ้นทอยเอา ได้แค่4
Lady Luck smiles upon you.
มันก็ให้แค่นี้ครับ ไม่มีอะไรให้ดีๆสำหรับเราละ อด มันเป็นเรื่องของการวาง พวกนี้ด้วยครับนะ วางไม่ดีก็อด พลาด เราไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายมันได้นะวางแล้ววางเลย เนี่ยข้อเสีย ว่าพลาดครับ อันนี้ แอดพลาดเอง จบเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะลืมบอกชาร์จทำไง ปกติเราฟันแบบนี้นะครับ ถ้ากดค้างมันจะเป็นแบบนี้ damage มันจะสูงขึ้น แต่เราช้า เหลือ15ซื้ออะไรไม่ได้ ไปครับ ไปดูบอสกันนะ ก็ไม่มั่นใจนะว่า จะผ่านหรือเปล่า บอสมันค่อนข้างแบบกวนโอยมาก เพราะว่าพอมาเป็น roguelite นะครับ เต็มตัวที่ผสมความเป็นรูปแบบในเกมลูกเต๋าของตัวเองด้วยนะครับ ไม่ต้องห่วง ภาคนี้เขาจัดเต็มจริง
Less talk, more back.
จัดเต็มแล้วเราต้องคิดแหละ อุ้ยโดน
Trade places now!
มันไปแล้วครับ มันไปเรียกอีกตัวหนึ่งมา มันก็กวนโอ้ยพอสมควร เอ้าโดน เข้าวงไม่ทัน โอ้ไม่ทัน มันไปแล้วครับมันไป เรียกพวกมาลุมเนี่ยหนักเลย โดน ตายไปแล้วหนึ่ง ตายปะไม่ตาย เราจะตาย ไม่รอดครับโอ้โห นี่แหละที่บอกว่า สุดจริงๆนะครับนะภาคนี้ จัดเต็มจริงๆ พอเราตายเสร็จเราต้องกลับมาเริ่มแบบนี้ใหม่นะครับแล้วก็ต้องมาสะสมอัพเลเวลหรือหาอาวุธที่มันแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ สวัสดีครับ